สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT ครับเราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีนนะครับ สุดยอดยีนตอนที่ 2400 แมลงคลั่ง มันจบสิ้นแล้วดราก้อนวันเห็นหานเซินกำลังถูกเจ้าแมลงกลืนเข้าไปและเขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความโศกเศร้าออกมาแต่แทนที่จะเป็นความเศร้าต่อหานเซินเขารู้สึกเศร้าที่ความตายของหานเซินนั้นหมายถึงความตายของพวกเขาทุกคนถ้าแม้แต่หานเซินที่ต่อต้านผลของอาณาเขตที่จำกัดการเคลื่อนไหวทางอากาศได้ยังหนีจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้แบบนั้นมันก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะรอดไปได้ดราก้อนเอสที่ตามหลังดราก้อนวันอยู่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกันเขาดูหมดหวั่นไม่ต่างกัน ตุ้ม ปากขนาดใหญ่ของเจ้าแมลง กำลังปิดลงรอบๆตัวหานเซินฟันที่แหลมคมของมันกำลังกัดลงมาบนร่างของหานเซินดราก้อนวันและคนอื่นๆไม่สามารถทนดูภาพที่น่าสยดสยองได้พวกเขาหันหนีไป และพยายามวิ่งหนีให้เร็วที่สุดพวกเขาหวังว่าจะหาบริเวณที่ไม่ถูกจำกัดผลทางการเคลื่อนไหวทางอากาศนั่นเป็นทางเดียวที่พวกเขาจะหนีไปจากสถานการณ์นี้ได้ แต่ร่างกายของหานเซินไม่ได้ถูกบดขยี้ด้วยฟันของแมลงเขายังคงอยู่ในโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ดังนั้นฟันที่แหลมคมของเจ้าแมลงจึงไม่สามารถสัมผัสตัวของเขาได้ถึงแม้ฟันของแมลงจะทะลุผ่านร่างกายของเขาไปแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำอะไรให้เขาเจ็บปวดเลยตอนนี้ร่างกายของหานเซินเป็นเหมือนกับผีเขาเคลื่อนไหวผ่านฟันและเนื้อหนังของเจ้าแมลงได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรในจังหวะที่เขากำลังจะหนีออกไปจากปากมันได้แล้วเขาก็รู้สึกตัวว่าไม่ควรจะหนีไป เขาหันกลับเข้ามาในปากของเจ้าแมลงประหลาด เปลือกที่แข็งและเนื้อหนังของมันไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของหานเซินได้ เขาเคลื่อนไหวไปทั่วร่างกายของเจ้าแมลงอย่างรวดเร็วแต่หานเซินพบว่าภายใต้ร่างกายของเจ้าแมลงเป็นเหมือนกับหยกมันเป็นเรื่องยากที่หานเซินจะทำร้ายเจ้าแมลงจากภายในได้แต่หานเซินพบ core ซีโนเจนิกอยู่ในสมองของมัน มันเป็น core สีเขียวที่ส่องสว่างเหมือนกับดวงดาวในตอนนี้หานเซินสามารถอยู่ในโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดได้นานกว่าเดิม เมื่อวิวัฒนาการสู่ระดับราชันได้สำเร็จ ถึงแม้เขาจะไม่สามารถใช้มันได้ตลอดแต่เขาก็สามารถอยู่ในโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดได้ประมาณครึ่งชั่วโมง หานเซินเข้าไปใกล้ core สีเขียวของเจ้าซีโนเจนิกหลังจากนั้นเขาก็รวบรวมพลังมาไว้ที่มือเพื่อใช้ท่าตบขั้นสุดยอดเมื่อเขารวบรวมพลังได้เพียงพอแล้วเขาก็ตบใส่โซ่สสารบ้าคลั่งขึ้นมาจากการถูกหานเซินตบใส่พวกมันเป็นเหมือนกับยางยืดที่ไม่สามารถถูกทำลายได้แมลงประหลาดรู้สึกเจ็บแสบในหัวและส่งเสียงกรีดร้องออกมามันดำเข้าไปใต้ดินและมุ่งไปหาดราก้อนวันดราก้อนวันมุ่งตรงไปอีกด้านหนึ่งของดวงดาวเขาพยายามจะใช้พลังทั้งหมดเพื่อหยุดเจ้าแมลงแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าพลังของเขาก็ไร้ประโยชน์สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของซีโนเจนิกก็คืออาณาเขตแห่งราชันของมันถ้าพวกเขาพบซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าตัวอื่นดราก้อนวันและคนอื่นๆอาจจะยังพอหนีเอาชีวิตรอดได้ แต่พลังอาณาเขตของแมลงประหลาดตัวนี้ไม่เพียงแค่จำกัดการเคลื่อนไหวทางอากาศเท่านั้น แต่แม้แต่การ teleport ออกไปก็ยังยาก พวกเขาถูกขังอยู่ที่นี่ดราก้อนวันและคนอื่นๆพยายามใช้พลังของตัวเองเพื่อหนีเอาชีวิตรอด แต่เจ้าแมลงไล่กินพวกเขาทีละคนในที่สุดแล้วมันก็เหลือรอดแค่ดราก้อนวันดราก้อนเอสบาร์และเดียรับเบอร์เท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอดพวกเขาได้รับบาดเจ็บแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงวิ่งสุดชีวิตพวกเขาเริ่มที่จะร่วมมือกันพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ร่างกายของดราก้อนเอสและบาร์นั้นพิเศษพวกเขาแทบจะเป็นร่างกายอมตะร่างกายสุดยอดนั้นทำให้พวกเขาอยู่รอดจากการโจมตีของแมลงและยังคงมีลมหายใจอยู่ได้ดราก้อนวันและแม้แต่เดียรับเบอร์เป็นราชันขั้นสูงพวกเขาไร้เทียมทานในหมู่ราชันด้วยกัน แต่การพยายามรับมือกับสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้านั้นมากพอที่จะทำให้พวกเขาบาดเจ็บและมีเลือดไหลออกมา เดียรับเบอร์ใช้เวลาชั่วครู่เพื่อรวบรวมพลังสามธาตุเขาสร้างสามเหลี่ยมที่ประกอบไปด้วยพลังงานที่แตกต่างกัน สามอย่างขึ้นมาส่องแสงสว่างขึ้นภายในสามเหลี่ยมนั้นและมิติรอบๆก็สั่นไหวแสงพุ่งออกจากข้างหน้าและตรงไปในปากของเจ้าแมลงประหลาดแต่เจ้าแมลงประหลาดกลืนแสงนั่นเข้าไปในลำคอโดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆเดียรับเบอร์ดูสิ้นหวังนั่นเป็นท่าไม้ตายของเขาแต่มันไม่สามารถทำอะไรเจ้าแมลงประหลาดได้เลยแม้แต่น้อย แมลงประหลาดตัวนั้นไม่ใช่ซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าธรรมดาพลังอาณาเขตและพละกำลังของมันเหนือกว่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าทั่วไป ถึงแม้พวกเขาจะยังไม่ได้ใช้พลังของตัวเองจนหมดแต่ดราก้อนวันและคนอื่นๆก็รู้ดีว่า ถ้าพวกเขาไม่สามารถหนีไปจากอาณาเขตของแมลงประหลาดได้ในไม่ช้าพวกเขาก็จะต้องตาย นี่มันแย่แล้วทำไมพวกเราต้องเจอกับซีโนเจนิกที่มีอาณาเขตน่ากลัวแบบนี้ด้วยนะดราก้อนเอสตัดพ้อระวังที่หนีไป แต่ดราก้อนวันยังคงเงียบสนิทเขารู้ตัวว่าถึงจะตัดพ้อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เขาต้องการมีชีวิตรอดให้นานที่สุดเผื่อจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเดียรับเบอร์มีความคิดเหมือนกันในสถานที่นี้มันไม่มีใครที่จะมาช่วยพวกเขาได้ถึงแม้จะมียอดฝีมือระดับเทพเจ้าของเผ่าพันธุ์พวกเขา จะรู้ว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตรายยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ไม่สามารถเข้ามาใน core area ได้มันมีเพียงแค่คนที่อยู่ระดับราชันเท่านั้นที่เข้ามาในที่แห่งนี้ได้ถ้าข้าต้องตายที่นี่ข้าจะไม่อยากตายขณะที่กำลังวิ่งหนีบาหันกลับไปและวิ่งเข้าหาแมลงประหลาดร่างกายของเขาลุกโชติช่วงด้วยดาบแสงเดียรับเบอร์ต้องการจะหยุดบาเอาไว้แต่หลังจากที่รู้สึกถึงสถานการณ์ในตอนนี้เขาก็รู้ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร กว่าที่วิ่งหนีไปได้ไกลสักแค่ไหน การหยุดบาเป็นอะไรที่ไร้ความหมายบาฟันใส่หัวของแมลงประหลาด แต่มีดกระดูกของเขาไม่แม้แต่จะสัมผัสกับเปลือกของเจ้าแมลงโซ่สสารนั้น รับมีดกระดูกเอาไว้และบดขยี้มัน เมื่อมือของบาสัมผัสกับโซ่สสารนั้นแขนของเขาก็ละลายกลายเป็นผุยผงแมลงประหลาดอ้าปากเพื่อที่จะกลืนกินบาที่บาดเจ็บเข้าไป บานั้นไม่สามารถที่จะหนีออกไปอีกได้แล้ว และเขาก็ไม่คิดที่จะหนีเช่นกัน เขาปลดปล่อย อาณาเขตแห่งราชันของตัวเอง และใช้มือข้างซ้ายชกใส่ใบหน้าของแมลงประหลาด แต่พลังอาณาเขตของบาอ่อนแอเหมือนกับเปลือกไข่เมื่ออยู่ต่อหน้าพละกำลังของแมลงประหลาด อาณาเขตแห่งราชันของบาจะถูกทำลาย และร่างกายครึ่งหนึ่งของเขาก็หายไปในลำคอของเจ้าแมลง ถึงแม้บาจะสามารถเกิดใหม่และได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นทุกครั้ง แต่เซลล์ของเขาจำเป็นต้องอยู่ใกล้เคียงกันถึงจะประกอบใหม่ด้วยกันได้ ตอนนี้ครึ่งหนึ่งของร่างกายเขาถูกย่อยทำให้เขาไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกครั้ง แมลงประหลาดเลี้ยวกลับมาเพื่อกินร่างที่เหลืออยู่ของบา แต่สถานการณ์เป็นอะไรที่สิ้นหวัง ขณะที่แมลงประหลาดกำลังจะอ้าปากเพื่อกินอีกครึ่งร่างเข้าไป บาก็รู้สึกตัวว่ากำลังจะตาย แต่ทันใดนั้นแมลงก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ร่างกายของมันชักกระตุกราวกับถูกไฟฟ้าช็อต บาและคนอื่นๆ ตัวแข็งทื่อไป พวกเขาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แมลงประหลาดอ้าปากของมัน จากนั้นมันก็พ่นเลือดสีเขียวเข้มออกมาราวกับน้ำพุ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้นักตัดต่อของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ